สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับที่ผมเคยทำโจทย์ที่เรียกว่า Demand Forecasting มานะครับเป็นที่ผมเคย lead มาปีหนึ่งนะครับแล้วก็อยากจะแชร์นี้ให้ทุกคนรู้อะครับเผื่อใครที่กำลังจะ work ในโปรเจกต์ Demand Forecasting อะครับจะได้ ฟังสิ่งที่ผมเรียนรู้นะครับแล้วอาจจะปรับไปใช้นะครับใน งานของทุกคน ก็ อะไรคือ Demand Forecasting Demand Forecasting เนี่ย พูดง่ายเลยคือเป็นการทำนายอนาคตว่า ลูกค้าครับจะซื้อสินค้าเรา ด้วยหน่วยเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็น daily ก็ได้หรือเช่น predict พรุ่งนี้นะครับว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ predict อาทิตย์หน้าก็ได้ predict monthly ก็ได้แล้วแต่โจทย์นะครับ เช่นเราอยากจะรู้ว่าไก่เนี่ยมันจะขายได้เท่าไหร่นะครับอาทิตย์หน้า อันเนี้ยก็คือจะเป็น สิ่งที่เราต้องทำนายนะครับ แล้วมันก็จะมีประโยชน์สำหรับธุรกิจนะครับ ตรงที่ว่าถ้าเรายิ่ง ทำนายได้แม่นยำยิ่งขึ้น เช่นยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะมี less lost sales opportunity แล้วก็lost stock นะครับ ที่ผมหมายถึงเนี่ยคือถ้าเราทำนายเกินนะครับ สิ่งที่ควรจะเป็นอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็จะ เสียสต็อกนั้นไปฟรีๆนะครับ ก็ไม่ได้ขายครับ มีสต็อกเหลือเยอะเกิน แต่กลับกันเราทำนายขาดสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เราก็ไม่มีสินค้าขายลูกค้า เพราะฉะนั้นก็จะเกิด lost sales opportunity นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยดีกว่าว่าการที่เราทำตัว demand forecasting เนี่ยมันมี challenges อะไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะทำ demand forecasting เนี่ยมัน ทำได้หลายแบบนะครับ แบบแรกเลยเนี่ยเราอาจจะอาศัยวิธีการใช้พวก statistic ก็ได้นะครับ หรือ rule base เอาก็ได้นะครับ เช่นใช้ moving average ต่างๆนะครับของ ที่เราเรียนใน stats นะครับ หรือว่าเราจะใช้ machine learning model ก็ได้นะครับ แล้วก็ deep learning model ก็ได้นะครับในการทำ ซึ่ง อันนี้นะครับมันแล้วแต่เลยมันว่าแล้วแต่ situation ครับ บาง situation อ่ะเราอาจจะใช้ statistic นะครับ ถ้าหากว่า มันเป็นโจทย์ที่ ไม่คุ้มที่จะใช้ expensive algorithm อย่างเช่น machine learning และ deep learning นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจำนวน SKU นะครับที่อยู่ใน ที่เราต้องทำการ demand forecast เนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วมันมีเป็นหลัก หมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับทำให้ เราจะใช้ machine learning model deep learning model เนี่ย train โมเดล แสนตัวเนี่ย รายแสน SKU เนี่ยไม่น่าไหวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ final total solution นะครับ ภาพที่เราจะเห็นในการทำ demand forecasting เนี่ยมันก็คือจะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง การใช้ statistics นะครับ machine learning แล้วก็ deep learning นะครับ ก็ machine learning ก็อาจจะเป็นพวก random forest XGBoost อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้ deep learning machine learning statistic ในจุดไหนนะครับ เราควรที่จะใช้ทำอะไรที่เรียกว่า RFM นะครับ หรือว่า Recency Frequency Monetary ดูก่อน คำนี้ครับก็คือว่าเราจะพยายามดูว่า ใน SKU นั้นๆน่ะที่เราต้องทำการ forecast ครับ มันมีvalue หรือว่าผลตอบรับธุรกิจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าหากว่ามันเป็นตัวที่มี ผลตอบรับธุรกิจหรือ มากมากครับ เช่นมันเป็นมียอดเซลล์ที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการซื้อบ่อยๆ นะครับแล้วก็ยังมีการซื้อขายอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ คือจะเป็นตัวที่ มองว่ามันเป็น high value นะครับที่เราจะเอา demand forecasting มาใช้ด้วย machine learning หรือ deep learning นะครับ แต่กับการตัวที่มันมี lower monetary หรือ จำนวนเม็ดเงินเนี่ยครับมันน้อยการสั่งน้อยๆ frequency มันน้อยๆเนี่ย มันอาจจะเหมาะกว่าถ้าเราเอาไปใช้ statistic model ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่า ถ้า value มันต่ำเนี่ยมันก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ตัว statistic model ก็ได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่ organization บาง organization ก็อยากจะเอา machine learning มาใช้มากขึ้นนะครับ แต่ผมก็มองว่า statistic เนี่ยมันเป็นอะไรที่ประหยัดกว่า แล้วก็ explainable กว่า จุดที่มันยากมากเลยอะครับที่ผมอยากจะเสริมต่อเนี่ยก็คือของ demand forecasting เนี่ยคือมันจะมีบาง character ของการที่เราทำ demand forecasting อะครับในแสนแสน SKU เนี่ยมันจะมีอะไรที่เรียกว่า sparse หรือว่า จะเป็น character ว่าคนไม่ค่อยสั่งซื้อสินค้านี้แล้วอยู่ดีๆก็กลับมาซื้อใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยซื้อแล้วกลับมาซื้อใหม่นะครับเช่นMacBook อย่างเงี้ยคน ซื้อเยอะๆเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 4 ไม่มีซื้อเลย เดือนที่ 5พุ่งมาซื้อเป็นล้านอันอะไรเงี้ยนะครับแล้วเดือนที่ 6 ก็หายไปเลยศูนย์นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรมันก็จะค่อนข้างยากนะครับในการที่เราจะสามารถ forecast มันได้นะครับ เพราะว่า มันมี sparse value หรือศูนย์ value ค่อนข้างเยอะขนาดคนเองเนี่ยยังทำนายมันยากเลยนะครับ แล้ว เรื่องอะไร AI จะทำนายไปได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับ Data ด้วยที่เรา feed in เข้าไปนะครับ ซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่ใช่เป็นquick win นะครับ ถ้าเราจะโฟกัสไอตัวที่เป็น sparse ตั้งแต่ตอนแรก ถ้ามันเป็นตัว sparse เนี่ยสิ่งที่เราทำได้เนี่ยเราอาจจะใช้ statistic model อย่างที่ผมว่าไป ทีนี้นะครับ ผมอยากจะตอบอีกเรื่องเรื่องหนึ่งเลยก็คือว่า เรื่องบางทีอะ ทาง business user นะครับเขาอาจจะถามว่า แล้วเรื่องของ stock นะครับ price โปรโมชั่น พวกเนี้ยมันสัมพันธ์กับการที่คนจะซื้อ demand นะครับ แล้วเรื่องไม่ว่าจะเป็น holiday ราคาน้ำมัน ฟีเจอร์อื่นๆ มากมายในตลาดเนี่ย มันเป็นอะไรที่สำคัญในการทำ demand forecasting นะครับ จากสิ่งที่ business user เล่าให้ฟัง โจทย์ถัดไปก็คือว่าถ้าเราจะเอาฟีเจอร์พวกนี้มาใส่ในตัวโมเดลของเราเนี่ยทำยังไงครับ ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเราจะเอาฟีเจอร์พวกนี้มาใส่ ในโมเดลของเราเนี่ยมันก็ต้องผ่านอะไรที่เรียกว่า feature selection ก่อน ไม่ว่าเราจะต้องทำการ create feature ต่างๆครับตอนที่ทำ demand forecasting เราอาจจะมีฟีเจอร์ยกตัวอย่างเช่น อาทิตย์ที่แล้วยอดขายเท่าไหร่2อาทิตย์ที่แล้วยอดขายเท่าไหร่นะครับสมมติเราจะ predict เป็น weekly นะครับ หรือว่าเราอยากจะรู้ว่า holiday ในอาทิตย์ที่แล้วหรือในอนาคตเนี่ยมันเท่าไหร่ เราอยากจะรู้ว่าสต็อกปัจจุบันมันคือเท่าไหร่ อยากจะรู้โปรโมชั่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เรา input เข้าไปใน ML model เพื่อที่จะ predict ออกมานะครับว่า อาทิตย์หน้าว่า เราจะ forecast demand เป็นยังไง อันนี้ครับก็คือจะเป็นสิ่งที่ เราต้องคิดนะครับ ตอนที่เราทำ ML ก็คือเราต้องทำการ ดึง Data เข้ามาเพื่อที่จะทำการ train model แล้วก็ forecast ของ ML model ซึ่งอันนี้ statistic อะครับอาจจะเอาอยู่ยากนิดนึงนะครับ เทียบกับ ML model ก็อันเนี้ยถ้าจำเป็นจะต้องเอาฟีเจอร์หลายอันมารวมเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ machine learning model ไป เราใช้ machine learning model ไปนะครับ เพื่อที่จะ feed in feature พวกนี้แล้วอะแต่บางทีอะ เราจะเจอปัญหาครับว่า Data ที่ให้มาเนี่ยมัน มี missing value บ้าง มันใช้ไม่ค่อยได้ มันมีไม่ครบทุก SKU อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนที่เราทำ demand forecasting จริงๆ เราเจอ data จริงๆ นะครับ ทำอะไรได้ สิ่งที่เราทำได้เลยอะครับ คือ แล้วอันเนี้ยผมก็เข้าใจว่าอาจจะมี pressure นะครับ มาจากทางด้านบน เพื่อให้ปิดโปรเจกต์นี้เพราะเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญยกตัวอย่างเช่น เราทำไง สิ่งที่เราต้องทำอะครับ ก็คือว่าเราต้อง scope คำว่า scope คือเราทำไม่หมด แต่เราเลือกทำให้ฉลาด เราเลือกทำว่าเราอยากจะโฟกัส SKU X อันนะครับ จากแสนอันไม่ใช่ทุกตัว แล้วเราจะแบ่งย่อยเป็นเฟส เราจะไม่ทำหมดทีเดียวแสนตัว อันเนี้ยห้ามทำนะครับใครทำโปรเจกต์เจ๊งชัวร์ เราจะต้อง scope ลงมาเล็กๆนะครับ แล้วก็คุยกับ business ทีมดีๆ ว่า เอาแค่ตัวนี้นะ ที่เพราะเนื่องจากเรามองเห็นว่าตัวนี้มันมี value เยอะจริงๆ ที่เราจะเอา ML เนี่ยมาใช้ เรา จะขอ scope ตัวนี้เนื่องจากเช่น Data เนี่ยมันครบมากสำหรับ SKU พวกนี้ตัวอื่นเนี่ยมันครบน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราจะขอเริ่มทำ ML project นะครับสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะ scope เป็นเรื่องที่สำคัญต้องทำนะอีกเรื่องหนึ่งเลยอะครับคือ optimization metrics การที่เราทำ demand forecasting เนี่ย มันมี optimization metric เยอะมากที่เราจะเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ MAPE SMAPE MAE นะครับ หรือบางทีทางทีม เขาเองอ่ะก็อาจจะมี custom optimization metric ดูยังไง จริงๆเนี้ยผมก็แนะนำว่า ง่ายที่สุดอ่ะก็ <coughs> เลือกแค่ตัวเดียวพอครับ อาจจะเลือกที่SMPE อะไรก็ว่าไป สมมติเราเลือกแล้วตัวหนึ่ง เราต้องเอาตัวเนี้ย ไปคุยนะครับกับทีม business ก่อน ว่า ตกลงใช้ตัวนี้นะ ตัวอื่นเราจะยังไม่โฟกัสนะครับ ต้องตกลงให้ได้ก่อนที่เราจะลงมือด้วยซ้ำว่าเราจะเอา metric นี้มาวัดด้วยวิธีการนี้นะครับเราค่อยลงมือจะได้ไม่เสียเวลา สุดท้ายแล้วเนี่ยการทำ train model ML เนี่ยมันคือการ optimize to some objective แล้วถ้า objective ของเราเนี่ยมันไปเปลี่ยนทีหลังโปรเจกต์ ทำไมครับ ก็คือต้อง คุยดีๆ เรื่องเราจะใช้ metrics อะไรก่อน พอเราทำตัว demand forecasting ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราเอา machine learning model เนี่ยมาใช้ในการทำ demand forecasting อ่ะ มันจะเกิดคำถามครับจากคนที่จะใช้งานจริงว่า ML ตัวเนี้ยมันเป็น black box หรือเปล่า มันอธิบายได้ไหม มันเชื่อถือได้หรือเปล่า ถ้ามันเกิดอย่างนั้นขึ้นมาทันทีเนี่ย เราจะไปต่อ ยากครับ เพราะว่าพนักงานเนี่ยเขาก็ prefer ที่จะ ใช้ ความคิดของตัวเองแทนที่จะให้ AI อะครับมาบอกว่ามันคืออะไร ถ้าหากว่ามันอธิบายไม่ได้ว่ามันมาจากไหน นะครับ เขาอาจจะคิดว่าคนทำนายเนี่ยมันอาจจะแม่นกว่า AI ด้วยซ้ำแล้วทำไมจะต้องเอา AI มาใช้ นะครับ ซึ่งก็โจทย์ demand forecasting มันก็เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีสต็อกค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ที่ว่าเราต้อง communicate value AI ให้ได้ว่ามัน explainable ยังไง โดยวิธีการนะครับที่เราจะ communicate ตัวนี้ เราสามารถใช้ได้หลากหลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถที่จะมีพวก feature important ได้นะครับ ฝั่ง train model ก็คือว่าเราจะได้บอกว่า feature อะไรเนี่ยมันเป็นตัวที่สำคัญมากในการ train ที่ impact การ ในการ predict อะไรพวกนี้นะครับ แต่อันเนี้ยมันคือฝั่ง training ฝั่งที่คนอยากรู้อะครับ คือฝั่งที่ inference หรือฝั่งที่เป็น prediction ตัวเนี้ยเราอาจจะใช้ SHAP Lime อะไรก็ว่าไปนะครับ คือสิ่งที่มันจะทำอ่ะคือ สมมุติว่าเราทำนายไปว่าเราจะ forecast ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย demand มันคือ 15 อันเนี้ย Lime หรือ SHAP เนี่ยมันจะบอกเลยว่า feature Historical data เนี่ยมันส่งผลที่ทำให้มัน predict ถึง 15 นะ feature promotion เนี่ยมันส่งผลให้ demand เนี่ยมันไปอีกทางหนึ่งนะให้มันน้อยลง นะครับ การที่เรามี explainability ครับของ AI พวกเนี้ย มันจะทำให้ business user พอend user นะครับพอเห็น โมเดลเนี้ยไปใช้งานมันเขาจะได้รู้ครับที่มาที่ไปว่า มันมาอย่างไง แล้วมันจะได้ มีความน่าเชื่อถือในการใช้งานมากยิ่งขึ้น อีกจุดหนึ่งเลยอะครับที่ผมอยากจะเล่าต่อเลยอะคือจุด production แหละ จุดที่เราทำ production เนี่ยครับคือ มันจะยากตรงนี้ เราจินตนาการนะ สมมติถึงเรา scope อะไรก็ว่าไปอะสมมติเรามีแค่1,000ก็ได้พันพัน SKU นะครับ จาก100,000 1 ล้าน ใน production เนี่ย อาจจะมีคนถามว่าเราจะทำหนึ่งโมเดลหนึ่ง SKU ไหม หรือเราจะเอาหลายหนึ่งโมเดล มา predict หลาย SKU จริงๆแล้วอ่ะหนึ่งโมเดลหนึ่ง SKU อ่ะก็ไม่แย่ มันก็โอเคหมายถึงในมุม performance นะครับ มันน่าจะดี แต่ถ้าเราต้องทำอย่างเงี้ยพัน SKU แล้วพอเรา scale ไปถึง600,000 SKU อ่ะ เราก็ต้อง เช็คนิดนึงว่า อันเนี้ยมันโอเคหรือเปล่าครับ มัน feasible ไหม เพราะว่าถ้าเราต้อง train โมเดลเป็นพันๆตัวอย่างเงี้ย มันก็จะกิน cost นะครับ inference training cost ที่เราต้องแบบคอย retrain โมเดลเรื่อยๆ แล้วก็คอย predict เรื่อยๆ อย่างเงี้ยมันก็จะมี cost ที่บวมขึ้น เทียบกับว่าเรามีแค่ใช้หนึ่งโมเดลแต่สามารถ predict ได้หลาย SKU นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเอาโมเดลพวกนี้มา การที่จะคำนึงพวกนี้ก็คือว่ามันก็จะมี trade off ครับว่า1โมเดล train 1 SKU อาจจะแม่นแต่ว่าแพง1โมเดล train ได้หลาย SKU เอามา predict อาจจะแม่นน้อยกว่านิดนึง แต่แลกมากับ cost นะครับ ดังนั้นคำแนะนำคืออะไรคำแนะนำคือ เราต้องอีกทีหนึ่งเราต้อง break down problem ครับ ดูปัญหาของเราว่าตัวที่เป็นตัวไหนมันเป็น high value นะครับ RFM score ที่ผมพูด ตัวไหนมันมี R สูง recency สูงก็คือเพิ่งซื้อ frequency สูงก็คือซื้อบ่อย monetary คือเงินเยอะไอตัวเนี้ยเรา1โมเดล1 SKU นั้นๆไปเลยก็ได้ แต่ตัวที่มันแบบกลางๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้มี value เยอะเท่าตัวที่เรา selected top มาแล้ว เราก็ สามารถที่จะ train นะครับโมเดล ที่มี ด้วยหลาย SKU และ SKU นั้นๆนะครับ ควรที่จะมี characteristic คล้ายๆเคียงกัน เช่นมีลักษณะ frequency คล้ายเคียงกัน อะไรเงี้ยคล้ายเคียงกัน recency คล้ายเคียงกันนะครับ แล้วก็ train เป็น segment ออกมานะครับ เป็น cluster ออกมาเป็น เป็นกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะ train โมเดลเป็นกลุ่มๆเอา แล้วเราจะได้แล้วมันก็จะแม่นยำในกลุ่มๆนั้นนะครับทำให้เราสามารถประหยัด cost ก็คือคำตอบก็คือว่าต้องมีการผสมผสานกันระหว่าง ที่เรา train เป็น segment แล้วก็การที่เรา train โมเดลย่อยนะครับ เพื่อที่จะ leverage both benefit ของ accuracy แล้วก็ การที่เราจะ production model ได้แบบ efficiently ส่วนในนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ฟังจริงแล้วเรื่อง demand forecasting เนี่ยครับมันก็จะสามารถลงรายละเอียดได้อีก เพิ่มเติมอีกนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น high level overview ก่อนนะครับ แล้วถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ